ลูกจ้างคนไหนนะครับที่ถูกนายจ้างเอาเปรียบไม่ว่าจะให้ทำงานโดยที่จ่ายค่าจ้างไม่คุ้ม ให้ทำงานในวันหยุดโดยไม่จ่ายค่าจ้าง หักเงิน แล้วก็เอาเปรียบลูกจ้างต่างๆ นานาเลยนะครับ ขอแนะนำนะครับ ก่อนที่จะคิดปรึกษาทนายความเนี่ยให้ไปที่กรมคุ้มครองแรงงานก่อน กรมคุ้มครองแรงงานเนี่ยจะมีคณะกรรมการในการช่วยเหลือลูกจ้างเขาเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อ ช่วยเหลือลูกจ้างโดยเฉพาะก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมีปัญหาอะไรพวกนี้นะครับ แนะนำว่าเอาเรื่องเอาคดีความเอาปัญหาทั้งหมด ติดต่อประสานงานไปที่กรมคุ้มครองแรงงาน แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่เขาซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่กฎหมายในการแนะนำอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ปรึกษาเขา ถ้าสุดท้ายท้ายสุดมันไม่ได้จริงๆมันมีปัญหาจริงๆนะครับ ก็เอาเรื่องไปปรึกษาทนายความได้ แต่ที่ทนายกรแนะนำแบบนี้จะได้แบบไปตรงจุดเลย เขาจะแนะนำได้ดีกว่าทนายด้วยซ้ำในบางครั้งนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้คำปรึกษาจากทนายความทนายกรยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยังไงก็ติดต่อ มาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแชทหรือทางข้อความ ทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้แต่ว่าต้องอาจจะต้องถ้าเป็น TikTok คุณต้อง ส่งข้อความมาขอนะครับ ยังไงทนายกรก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ลูกจ้างเขาทำงานก็หวังได้เงินเลี้ยงชีพนายจ้างก็อย่าเอาเปรียบเขาเนาะลูกจ้างคนไหนได้นายจ้างที่ดี ก็อย่าทำผิดกับนายจ้างนะครับนะต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน มันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้หรอกนายจ้างไม่มีลูกจ้างก็ทำงานไม่ได้ ลูกจ้างไม่มีนายจ้างที่ดี เราก็ไม่สามารถทำงานได้ กิจการเข้าไปไม่ได้ เราก็ไม่มีงานทำ โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ทนายกรขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ